สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ EEC Academy Podcast
สถานีที่เต็มไปด้วยความรู้และ Innovation วิศวกรรมงานระบบ มีคำถามจากคนที่ฟังเนี่ยถามมาว่าแล้วจริงๆมันควรใช้อย่างไร หรือแม้แต่ในช่วงนี้เองเนี่ยซึ่งหน้ากากอนามัยขาดแคลนเนี่ย ถ้าจะต้องทำเองเนี่ยควรจะมีวิธีการทำที่เหมาะสมในการป้องกันไวรัส COVID-19 เนี่ยอย่างไรบ้างนะครับผมเลยเอาตัวอย่างหน้ากากอนามัยที่เป็นมาตรฐานจริงๆมาให้ดูก่อนนะครับนี่คือหน้ากากอนามัยที่เราเห็นกันโดยทั่วไปที่ซื้อขายตามท้องตลาดได้ค่อนข้างง่ายเมื่อสมัยก่อนนะครับจะเห็นว่าไอ้ตรงจะมีด้านหนึ่งเป็นผิวเข้ม กับอีกด้านหนึ่งเป็นผิวสีอ่อนนะครับจริงๆแล้วผมมองว่าอย่าไป คิดถึงว่ามันสีเข้มหรือสีอ่อนเพราะว่าแต่ละรายผลิตเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันให้สังเกตดูว่าไอ้ตรงที่เป็นผิวเข้มเนี่ยมันเป็นผิวที่เขามีการเคลือบสารบางอย่างเพื่อให้มันไม่ซึมน้ำก็คือเป็นผิวที่เราเอาไว้ป้องกันภายนอกที่จะมาโดนเราอย่างเช่นถ้าเราไปอยู่ใกล้กับคนที่เป็นผู้ป่วยเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยมันจะโดนที่ผิวสีเข้มผิวสีเข้มเนี่ยโดยวัสดุของมันแล้วเนี่ยบอกว่ามันจะมีการเคลือบโคตติ้งอะไรบางอย่างอยู่เพื่อไม่ให้มันเนี่ยซึมน้ำง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีคนพูดใกล้ๆเราเนี่ยมันจะผ่านตรงเนี้ยเข้าไปในปากของเราเนี่ยหรือจมูกเราเนี่ยได้ค่อนข้างยากส่วนด้านในนะครับด้านในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของผิววัสดุที่ซึมซับน้ำได้ดีเอาไว้ซึมซับน้ำจากปากหรือจมูกเราเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการใส่ที่ถูกเนี่ยด้านนอกเอาไว้โปรเทคคนข้างนอกเพราะฉะนั้นผิวมันต้องมีการซึมน้ำได้ไม่ดีส่วนด้านในเอาไว้ป้องกันเราเนี่ยมีสารคัดหลั่งออกไปก็คือต้องซึมซับน้ำได้ดี ก็ควรจะเป็นในรูปแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมอาจจะขอเท้าความถึงวิธีการแพร่ระบาดของ COVID-19 สักนิดหนึ่งนะครับณปัจจุบันเนี่ยมีหลักฐานบ่งชี้ว่ามีการแพร่ระบาดกันอยู่สองทางทางแรกคือการแพร่ระบาดทางละอองฝอยจากการพูดการไอการจามนะครับกับทางที่สองคือจากการสัมผัส การสัมผัสในความหมายคืออย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ยสัมผัสสารคัดหลั่งไปในร่างกายตัวเองผ่านทางมือหรือทางร่างกายแล้วก็ไปจับตามสถานที่ต่างๆที่เขาเดินทางไป เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยการแพร่ระบาดของไวรัส COVID-19 เนี่ยไปได้ค่อนข้างไกลเพราะว่าทุกพื้นที่ที่ผู้ป่วยเดินทางไปเนี่ยจะสัมผัสสิ่งของได้ทั้งหมดและเพิ่มโอกาสในการที่จะมีคนมาจับต่อและไปสัมผัสร่างกายตัวเองได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดสองทางนี้จะมีโอกาสที่แตกต่างกัน โอกาสของฝอยละอองหมายถึงการที่เราเนี่ยไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาป่วยจะมีการปฏิสัมพันธ์การทางพูดคุยการใกล้ชิดการกินหรือการดื่มอยู่ด้วยกันจะทำให้สัมผัสทางฝอยละอองง่ายนะครับส่วนการสัมผัสเนี่ยแทบไม่มีทางรู้เลยว่าผู้ป่วยเนี่ยไปสัมผัสที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสตามที่ต่างๆที่ผู้ป่วยสัมผัสเอาไว้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสติด เพราะฉะนั้นในเรื่องหน้ากากอนามัยจะป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดทางละอองฝอยของผู้ป่วย และด้วยที่ผมเคยบอกไปเมื่อคราวก่อนก็คือว่าเนื่องจากว่าโดยปกติหน้ากากอนามัยเนี่ยคนที่ใส่ ควรจะเป็นผู้ป่วย เพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้แพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่น แต่ด้วยความพิเศษของไวรัส COVID-19 เนี่ยคนที่ป่วยเนี่ยจะไม่รู้ว่าตัวเองป่วย และเวลาฟักตัวเขาประมาณ สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองป่วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากไปตามที่ต่างๆ เขาก็จะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายไปตามที่ต่างๆ มันจึงเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องป้องกันตัวเราเองโดยการที่จะต้องใส่หน้ากากการรับด้วยและป้องกันการแพร่ออกจากตัวเราถ้าเราไม่ทราบว่าเราเป็นหรือเปล่า ด้วยเหตุการณ์ที่ว่าทุกวันนี้เนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยหาได้ค่อนข้างยาก ถ้าเราจะทำขึ้นมาเองทำได้อย่างไรนะครับไอการที่เรารู้ ถึงวิธีการของมันละด้านนอกต้องไม่ซึมน้ำได้ดีเพื่อที่จะโปรเทคป้องกันไม่ให้ละอองฝอยจากคนอื่นเข้าสู่ตัวเราแต่ด้านในเนี่ยต้องซึมน้ำได้ดีเพราะว่าต้องดูดซับพวกสารคัดหลั่งจากร่างกายตัวเองเนี่ยไม่ให้ออกไปสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างอันนึงมาให้ดูเป็นตัวอย่างที่เมดที่บ้านเขาทำมาให้กับผมนะฮะที่จากปัญหาได้ค่อนข้างยากเขาก็เลยเย็บมาให้ แต่ดูจากรูปการแล้วเนี่ย เออสงสัยเมดผมคงจะมีความรู้นะคือผิวข้างนอกเนี่ยคือเนื่องจากผมไม่ได้ชำนาญเรื่องของผ้านะแต่มันดูคล้ายๆผ้า ซาตินก็คือต้องเป็นผ้าที่มันไม่ซึมน้ำและก็ไม่เก็บฝุ่นได้ดีนะครับส่วนผ้าทางด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นผ้าที่สามารถซึมซับน้ำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ซักได้ก็แสดงว่าเมดผมคนนี้แม่บ้านคนนี้เขา อาจจะมีความรู้ในการทำหน้ากากอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำหน้ากากเองเนี่ยก็อยากให้ย้ำนิดนึงว่าผิวด้านนอกอ่ะควรจะเป็นผิวที่มีความสามารถในการซึมซับน้ำได้ไม่ดีเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งจากคนภายนอกเข้าสู่เรา ถ้าเรารู้ตรงนี้เราก็จะพิจารณาที่จะทำหน้ากากอนามัยในปัจจุบันนี้ที่หายากด้วยตัวเองได้แล้วก็แจกจ่ายคนใกล้ชิดหรือคนที่เรารักได้นะครับแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งเนื่องจากว่าทุกวันนี้หน้ากากอนามัยเนี่ยหาได้ค่อนข้างยากนะครับเลยมีการนำมาใช้ใหม่ค่อนข้างเยอะเวลาต้องกลับมานำนำมาใช้ใหม่หรือแม้แต่ว่าเวลาเราเดินไปที่ใดก็ตามเนี่ยเวลาเราทานข้าวเราต้องถอดหน้ากากอนามัยนี้ออกถูกไหมครับแล้วก็ไอการถอดก็คือเป็นการถอดเก็บเราจะมีวิธีการถอดเก็บอย่างไรเพราะว่าได้ไปทานข้าวแหละแล้วก็เห็นมีคนถอดเก็บแบบถอดเก็บทิ้งแต่เขาถอดเพื่อเก็บเอาไปใช้ใหม่มันจะเป็นคนละวิธีกันนะฮะถ้าเราจะถอดออกมาเพื่อทิ้งเนี่ยเราควรจับด้านในเพราะด้านในเนี่ยเป็นสารคัดหลั่งของเราเองแล้วก็พับ แบบนี้เพื่ออะไรเพื่อป้องกันให้มือเราเนี่ยไม่สัมผัสกับภายนอกที่เป็นตัว protect สารคัดหลั่งจากผู้อื่น ถ้าเราจะถอดทิ้งนะครับ ก็พับลักษณะนี้แล้วก็ทิ้ง แต่ถ้าเราจะถอดเก็บมันต้อง convert อีกทางนะ ก็คือควรจะจับผิวภายนอกพับลักษณะนี้ แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าหรือใส่ซิปล็อกก็ได้ที่เราคิดว่ากระเป๋าหรือซิปล็อกเราเนี่ยไม่ได้มีเชื้อโรคอยู่ในนั้น ถ้าเป็นซิปล็อกพกเอาไว้ได้ก็จะดีก็ใส่ซิปล็อกเอาไว้นั้นแล้วก็รูดซิปเก็บนะครับ อาจจะมีคำถามต่อว่าอ่ะเราจับตรงภายนอกพับเก็บ มือเราก็ต้องเลอะสิ เลอะก็ต้องล้างมือหรือใช้แอลกอฮอล์เช็ด แต่ถ้าเราพับอีกทางหนึ่งแบบนี้แล้วเก็บเนี่ย ไอผิวที่อยู่ด้านในร่างกายเราอ่ะมีโอกาสปนเปื้อนกับภายนอกได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ ก็จะเป็นคนละวิธีกันเพื่อความปลอดภัยของเราเองในเวลาที่เราจะต้องมีการ reuse recycle มาใช้ใหม่นะครับ